สาธุเจริญพรวันนี้สมณะพาเที่ยวพามา ที่อุโบสถปกโพของวัดเลกธรรมกิจ นี่ทางด้านนี้คือจุดถ่ายรูปนะคุณโยมไม่ใช่ประตูอดีตที่เราจะต้องอธิษฐาน นี่เราต้องเดินผ่านทางด้านนี้เข้าไป นะครับเดินตรงไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราจะเจอประตูอดีต เดี๋ยวหลวงพี่จะพาไปที่ ประตูอดีตแล้วเดี๋ยวจะไปอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงเรียกว่าประตูกาลเวลา นะครับนี่เดี๋ยวมาทางด้านนี้ นี่ที่คุณโยมเห็นนี่ทางเข้าโบสถ์นี่อันนี้คือประตูหลังของโบสถ์ที่เขาเรียกว่าประตูอดีต แต่วัดเราเนี่ยเข้าประตูหลังออกประตูหน้าที่เขาบอกว่าก้าวเข้าประตูหลังล้างอาถรรพ์ก้าวออกประตูหน้าเป็นสิริมงคล อย่างวัดอื่นคือเข้าประตูหน้าทางทิศตะวันออกทางด้านนู้นใช่ไหมครับแล้วก็เดินขึ้นไปไหว้พระบนโบสถ์แล้วก็เดินออกประตูหลังแต่มันเป็นการเดินย้อนถอยหลังส่วนวัดเราเนี่ยใช้กุศโลบายว่าการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราจะไปหาแต่สิ่งดีๆในอนาคตก็คือทิ้งสิ่งไม่ดีไว้ที่ประตูหลังแล้วก็ไปออกประตูหน้า นะครับอันนี้คือแต่เราคิดซิว่าเราเอาประตูหลังเป็นประตูเข้าเนี่ยแหละนี่คือประตูอดีตที่เราจะเข้าไป ประตูนี้จะมีสัญลักษณ์ก็คือเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนี่นะครับเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอยู่ซ้ายมือ พระอาทิตย์อยู่ตรงกลาง แล้วก็พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอยู่ขวามือ มันเป็นเครื่องหมายของกาลเวลาคุณโยมก็คือข้างขึ้นข้างแรมแล้วมันก็เป็นปริศนาธรรมด้วยก็คือการเกิดแก่เจ็บตายเป็นการเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นวัฏจักรเห็นไหมครับ แล้วก็โบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์ที่พระเจ้าทรงธรรมเขามาหลบข้าศึกเขาเรียกว่าโบสถ์ลับแลหรือเมืองบางบทถ้าคุณโยมเคยไปวัดบางกุ้งที่สมุทรสงครามวัดนั้นเขาเรียกว่าโบสถ์มหาอุดคือมีประตูเดียวข้าศึกไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ปืนใหญ่ไม่สามารถที่จะยิงได้แต่วัดเนี้ยข้าศึกไม่สามารถที่จะมองเห็น นะครับเหมือนว่าสมัยก่อนเนี่ยเขามาหลบข้าศึกกันอยู่ในโบสถ์แล้วก็มาทำพิธีเกี่ยวกับกาลเวลาเพื่อ กำบังกายแต่ก็มาจะเป็นจริงแหละเพราะว่าตามวัดต่างๆในประเทศไทยที่คุณโยมไปเที่ยวมาคุณโยมสังเกตได้เลยตามประตูโบสถ์ส่วนใหญ่จะต้องเป็นรูปเทวดารูปนางฟ้ารูปพระอินทร์รูปพระพรหมหรือรูปต่างๆแต่วัดนี้เป็นเครื่องหมายของกาลเวลานี่คือข้างขึ้นข้างแรม นี่ตรงนี้ที่เขาอธิษฐานกันเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรอธิษฐาน ตามใบไกด์ไลน์ก็ได้หรือจะอธิษฐานตามหลวงพี่ก็ได้ก็คืออธิษฐานว่าขอให้สิ่งที่ไม่ดีเสนียดจันไรสัมภเวสี อย่าได้ตามข้าพเจ้าเข้าไปในโบสถ์อย่าได้ตามข้าพเจ้าเข้าไปในอนาคตแล้วเราก็เดินลอดเข้าไป เราเดินลอดเข้าไปเลยนะครับตอนเราลอดเข้าไปเนี่ยเราห้ามหันหลังกลับมามอง นะครับ เดินลอดเข้าไปแล้วห้ามหันหลังกลับมามองแล้วเราก็ เดินขึ้นไปไหว้พระบนโบสถ์ทางด้านนี้จะเป็นกำแพงที่มี รากโผล่ขึ้น ส่วนนั้นเป็นประตูหลังที่เราเดินเข้ามา แต่จริงๆแล้วคือห้ามหันกลับไปมองแต่ มาเป็นสมณไกด์คือแนะนำให้ฟังเฉยๆส่วนท่านที่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเนี่ยก็ โอ้โหเหมาะมากเลยนะสำหรับที่จะมา ลอดประตูอดีตแล้วก็ประตูอนาคตแต่อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ อย่างบางคนที่เข้ามาวัดนี้บ่อยๆเหมือนว่าเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งมันเป็นการให้กำลังใจกันนะคุณโยมก็คือ เหมือนว่า คือเป็นการให้กำลังใจก็คือ เรา จะทิ้งสิ่งไม่ดีแล้วไปหาสิ่งดีๆในอนาคตเห็นไหมครับ คือคนเราเนี่ยถ้ามีกำลังใจเนี่ยอุปสรรคแค่ไหนเนี่ยมันก็ฝ่าฟันไปได้ เดี๋ยวพาไปดูพระประธานข้างบนก่อน อันนี้คือพระประธาน นี่พระพุทธเลขาธรรมกิตติมหามงคลเห็นไหมครับ นี่ทางด้านนี้คือพระประธาน นี่ตัวเดี๋ยวจะพาวน รอบพระประธาน ช่วงเย็นเขาก็จะเก็บแล้วก็ปิดอย่างนี้ อันนี้เป็น ฝั่งทางด้านนี้จะเป็นรูปช้างเดี๋ยวจะพาไปดูช้างนะคุณโยมเห็นไหมครับอันนี้เป็นบรรยากาศ ส่วนเราไหว้พระบนโบสถ์เสร็จเห็นไหมครับเราก็มายืนที่ประตูนี้ก่อนที่เราจะออกอันนี้คือประตูอนาคตคือประตูออกแต่จริงๆแล้วมันเป็นประตูเข้าเนี่ยแหละแต่เราจะไปคิดว่าเป็นประตูเข้าคิดว่าเป็นประตูออก เนี่ยประตูนี้เราอธิษฐาน เรื่องการงานการเงินขอให้ดวงเปิดบารมีเปิดโชคลาภเปิดแล้วเราก็เดินลอดออกไปไหว้เสด็จพ่อรัชกาลที่5เนี่ยลอดออกไปเราก็เจอศาลาเสด็จพ่อของรัชกาลที่5นี่ทางด้านนู้นแต่เขาปิดไปแล้ว อย่างนี้เราก็หันกลับมาทางเนี้ย ประตูเนี้ยเคยล้มไปเมื่อ ปีที่แล้วเห็นไหมครับ แล้วก็ป้ายหน้าบันอันเนี้ยจริงๆแล้วถูก เขาเรียกว่า ต้นโพเนี่ยตรงเนี้ยหุ้มไว้ พอประตูนี้ล้มเห็นไหมครับป้ายหน้าบันนี้ก็หล่นลงมาก็เลยรู้ปีพศบูรณะ ปีพศบูรณะก็คือรศ131ก็คือรัตนโกสินทร์ศก เห็นไหมครับ เป็นรัตนโกสินทร์ศกแล้วก็เป็นปีที่เขาเปลี่ยนจากรศ131เป็นพุทธศักราช ก็คือพศ2455ส่วนที่เขาเรียกกันว่าประตูกาลเวลาเนี่ยมี3สาเหตุ สาเหตุแรกก็คือที่พระเจ้าทรงธรรมมาหลบข้าศึก สาเหตุที่2ก็ ที่ บุรปีบูรณะเนี่ยที่เปลี่ยนจากรศ131รัตนโกสินทร์ศกเป็นพุทธศักราชนะครับส่วนสาเหตุที่3ก็ คือบางคนเนี่ยมาถึงหน้าวัดเสร็จเลี้ยวกลับเลยเพราะไม่เห็นประตูอดีตไม่เห็นโบสถ์พอมาอยู่ด้านหลังเนี่ยเหมือนมาอยู่อีกมิติหนึ่งส่วนทางมุมนี้จะเป็นรูปช้างนะเดี๋ยวพาเดินออกไปดูรูปช้างดีกว่า มุมนี้เป็นมุมอันซีนคือมุมช้าง มุมช้างนะครับ นี่ทางซ้ายมือทางด้านนู้นฝั่งศาลาอันนี้เป็นหางช้างช่องหน้าต่างเป็นขาช้างทางด้านนี้เป็นงวงช้างเห็นภาพไหมครับนี่ พาชมบรรยากาศ สูงนะครับ นี่ อันนี้คือ ที่อุโบสถปกโพยามเย็นก็พามาชมบรรยากาศ พูดติดขัดไหมมั่งก็ขออภัยนะพอดี วันนี้เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว นะครับนี่จะพาเดินชมนี่บรรยากาศ รอบๆสาธุเจริญพรไว้มีโอกาสก็ จะพาคุณโยมมาเดินชม อุโบสถปกโพยามเย็นอีกแล้วกันเห็นไหมครับ ทางด้านนี้จะเป็นหลังพระประธาน